สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนนะคะ เรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida789 @Thida789 เด้อค่ะเด้อ ช่องของเฮาให้ไพ่เล่าเรื่องเพื่อความสนุกและความบันเทิงนะจ๊ะ อาจมีส่วนตรงเป็นโชคชะตาของคุณก็เป็นไปได้หรือว่าตรงก็ได้นะคะ ฟังเอาม่วนฟังเอาความบันเทิงดีที่สุดและอย่าอินหลายนะคะ ผู้ใดนะคะ อยากให้ตรงเป็นโชคชะตาของเจ้าของทักมาเบิ่งเป็นการส่วนตัวเท่านั้นนะคะ เราก็มีโปรซื้อของแถมดูดวงและสายมูนะ แม่หมอบอกเลยสายมู บ่ว่าสิเป็นหินต่างๆนะคะ เบี้ยแก้นะคะ กำไลพญานาค น้ำหอมนะคะ ผู้ใดสนใจหยังกะทักมาแล้วกันเนาะนะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนทักมาถาม สิสนใจอีหยังกะถามเอาแล้วกันเนาะ หรืออยากดูดวงอย่างเดียวก็แล้วแต่ และวงเล็บนะคะ อย่าอินหลายกับการทำนายทายทักของไพ่แม่หมอนะคะ ฟังหูไว้หู ฟังเพื่อความบันเทิงดีที่สุดนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ กับคนที่เข้ามาติดตามทั้งใหม่และเก่านะคะ และอย่าลืมเคาะกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อจะได้รู้ว่าแม่หมอลงคลิปตอนใดนะคะ เอาเป็นว่าเข้าเรื่องกันเลยเนาะนะคะ เวลานี้นะคะ เฮาใช้ไพ่เล่าเรื่องในหัวข้อ ความเป็นคุณ ชีวิตมีแนวโน้มจะพบรักแบบไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูของคุณก่อน 10 ใบนะคะ แล้วค่อยมาเบิ่งว่าอีก 5 ใบนะคะ คนที่คุณจะพบรักเป็นใครนะคะ มาเบิ่งก่อนนะ มาดูพลังงานของคุณทั้งหมด 10 ใบก่อนนะคะ คุณเป็นคนเช่นไรว่าซั่นนะจ๊ะ ขอให้ไพ่ออกมาตรงกับผู้คน และถูกใจผู้คนด้วยว่าซั่น <laughs> แม่หมอด้วยว่าซั่นนะคะ มา ขอดูไพ่ใบแรกขึ้นมาเลยเป็นยังไงนะคะ ไพ่ใบแรกคุณเป็นเช่นไร Eight of Swords นะคะ ตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่า คุณน่าจะมีประเด็นกับคนรักไหมคะ คุณเลยเข็ดขยาดกับความฮักบ่ มีความรู้สึกว่าความรักครั้งเนี้ย ที่คุณเคยมี คุณเสียใจ คุณมีระยะห่าง หรืออยากให้ใครมาปลอบใจก็ได้นะ คุณน่าจะเคยมีประเด็นกับความฮักมาก่อน เพราะไพ่ใบแรกขึ้นแปดดาบ ปัญหารอบด้าน สิเกี่ยวกับเรื่องความฮักก็ได้ หรือมีปัญหากับความรัก คนรัก แฟน คนรอบข้าง ญาติพี่น้อง ได้หมดนะคะ ปัญหารอบข้างจิปาถะมาเลยจ้ะ แปดดาบนะ รอบข้างนะ ขอดูต่อหน่อย ความเป็นคุณ คุณน่าสิเข็ดหลาบกับความฮักแม่นปะ เข็ดหลาบกับความรักแล้วเป็นอย่างไร มาดูต่อนะจ๊ะ ความรักอาจจะไม่ตอบโจทย์ ความรักจะทำให้คุณเสียใจ ความรักที่คุณเคยวาดหวังกันไว้ สิไปนั่งนับดาวดูดาวนำกันนะคะ ทำให้คุณนะคะ เสียใจก็ได้ คนที่เคยคุณมีความสุขนำกันยามค่ำคืน คนที่เคยคุณมีแพลนสิอยู่นำกัน ไปเที่ยวนำกัน ใช้เวลานำกัน ไปนั่งนับดาวนำกันก็ได้ คนนั้นล่ะค่ะที่ทำให้คุณเสียใจได้หมดนะคะ ความเป็นคุณนะคะ เบิ่งต่อนะคะ เป็นยังไง คนรักคนนั้นทำให้คุณเสียใจ คนรักที่คุณ รักเขามากที่สุดคุณที่เคยใช้ชีวิตชิวๆและเวลาชิวๆนำกัน เขาเป็นคนทำให้คุณเสียใจนะจ๊ะประมาณนั้นได้หมดนะคะ มาต่อค่ะอยากรู้หรือปัญหารอบข้างเกิดขึ้นกับบ่รู้ละ ว้าว Strength ราศีสิงห์คุณเป็นคนที่เก่งนะ เป็นคนที่ไม่ค่อยยอมอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ตอบโจทย์ ถ้าความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าเราสามคนเป็นหนึ่งไม่ได้ฉันไม่เป็นนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ยอมอยู่ในความสัมพันธ์รักสามเศร้าแน่นอน หรือเป็นด้อยอ่ะด้อยค่านะ เห็นเราไม่มีค่า หรือเห็นเฮาเป็นธาตุอากาศยังได้หมดนะคะ Strength ราศีสิงห์เป็นคนที่เก่งนะ เป็นคนที่เก่งรอบด้าน ยอมได้ทุกอย่าง ทำงานเพื่อครอบครัวเหตุงานอาจจะสากกะเบือยันเรือรบนะคะ แต่ไม่ยอมอยู่เรื่องเดียวคือไม่เป็นน้อยใครแน่นอน หรือไม่เป็นหลวงใครแน่นอน ประมาณนั้นรักเกียรติรักศักดิ์ศรีของเจ้าของ และเป็นคนที่ หาคู่รักยาก เพราะเจ้าของเก่ง เพราะเจ้าของมีวุฒิภาวะเก่งทุกด้านเนาะก็สิเลือกผู้ใดเข้ามาในชีวิตต้องเก่งจริงๆ ถึงจะสามารถเข้ามาในชีวิตคุณได้นะจ๊ะประมาณนั้นเนาะคุณจะยอมคนรักคุณต่อเมื่อเขาดีกับคุณ แต่ถ้าเขาไม่ดีกับคุณ คุณก็พร้อมตัดจบนะ Strength แต่ถ้าได้รักใครรักจริงรักจังนะคะเจ็บเพราะรักก็มาเยอะนะอยากได้ใครสักคนหนึ่งนะคะ มาสามารถใช้ชีวิตนำกันก็ได้เพราะไพ่ขึ้นเนี่ย ถ้าคุณเคยเจ็บมากับความฮัก ความเป็นคุณคุณน่าจะไม่ค่อยสมหวังเรื่องความรัก คนฮักอาจสิทรยศคุณตลอด แต่คุณก็อยากได้ใครสักคนหนึ่งที่สามารถนั่งนับดาวดูดาวนำกันก็ได้ความเป็นคุณนะ The Star ราศีกุมภ์นะคะ แล้วคุณก็อยากได้รักแท้รักที่ดี เป็นคนที่สามารถเข้าใจคุณได้ เป็นคนที่พร้อมทำทุกอย่างเพื่อคุณก็ได้ความเป็นคุณนะ เพราะคุณเป็นคนรักใครรักจริงนะให้ด้วยใจให้ด้วยเสน่หาประมาณนั้นนะคะ จะทนุถนอมความรักเป็นอย่างดีเห็นไหม คุณอยากได้ใครสักคนที่รักคุณจริง ๆ จังๆอ่ะ พร้อมดูแลพร้อม take care พร้อม support มองตาแล้วรู้ใจนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ว้าวบ่ธรรมดานะคะ พลังงานขึ้นมาจัดเต็มเลย ความเป็นคุณเป็นคนที่มีความพร้อม พร้อมจะให้รักที่ดีกับใครสักคนหนึ่งนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ไม่ใช่ว่าไม่มีตัวเลือกนะคะ แต่เวลาคุณเลือกผู้ใดเข้ามาในชีวิตเนี่ย คุณมักสินกเสมอแม่นบ่นะคะ มาเบิ่งต่ออีกอยากรู้เป็นเช่นไร Oh my god คุณเป็น The Empress นะคะ คุณน่าจะ ดึงดูดคนรักที่พร้อมเปย์พร้อมดูแล หลังจากนี้ไปนะ หลังจากนี้ไปหลังที่คุณเป็น Strength แล้วคุณจะเป็น The Empress ละ คุณน่าจะปรับเปลี่ยนปรับลุคเปลี่ยนเป็นบุคคลที่ ดูแบบอ่อนหวานอ่อนนุ่มจากคน strong มากขึ้นก็ได้ คุณจะดูน่าดึงดูดเพศตรงข้ามที่เข้ามาเปย์คุณดูแลคุณ แต่ก่อนคุณอาจจะ strong มากเกินไปก็ได้ แต่คุณเป็นคนที่เก่งนะ เก่งมีความพร้อมทุกด้านเลย Oh my god Major Arcana ขึ้นมาทั้งหมด 4 ใบ มีใบเดียวใบแรกที่ขึ้นมา 8 ดาบนะ 8 ดาบคือความขุ่นข้องหมองใจความที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่ตอบโจทย์ สิ่งที่ทำให้คุณเสียใจ คนรอบข้างอะค่ะ ที่ทำให้คุณเสียใจ แต่พลังงานของคุณดูสุดสุดสุดขั้วคือกันนะ The Empress คุณเป็นคนที่มีความพร้อม พร้อมจะได้รักที่ดี พร้อมจะได้รักที่สามารถดูแลและ take care คุณได้มองตาแล้วรู้ใจ พลังงานของคุณใครมองเข้ามาเห็นเป็นแบบนั้นเด้อนะจ๊ะ ว้าว คุณเป็นคนที่มีความพร้อมทุกด้านเลย เก่ง หาเงินเก่ง เป็นคนที่รักที่ดีผู้ใดมองเข้ามานะ แล้วก็พร้อมจะให้คนที่เข้ามาพร้อมจะมอบพีกายพีใจให้ทุกลมหายใจประมาณนั้น ว้าว พลังงานของคุณนี่เหนือขั้นจริงๆ มีบารมีมีอำนาจนะคะ ดึงดูดเพศตรงข้ามที่จริงจังนะจ๊ะ ประมาณนั้นเท่านั้นว่าสั้น <laughs> แต่พอจริงจังเขามาบ่ได้ดอกนะคะ ว้าว คุณเป็น The Sun เห็นไหม คุณอยากได้ใครสักคนหนึ่งอะที่สามารถไปไหนมาไหนใส่ชีวิตนำกันซิวๆเดินทางไปท่องเที่ยวนำกัน เป็นคู่รักที่เฮ็ดอีหยังเป็นได้ทั้งหมู่เป็นได้ทั้งเพื่อน เป็นได้ทั้งแฟน เป็นได้ทั้งคนที่เฮ็ดธุรกิจนำกันก็ได้ไปไสมาไสนำกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงประมาณนั้นนะคะ ว้าว พลังงานของคุณนะ คุณจะเจอค่ะ The Sun สำรับนี้ต้องบอกว่าสุดขั้วจริงๆนะคะ พลังงานเต็ม พลังงานเหลือล้น คุณจะเจอคนที่สามารถเป็นรักแท้ให้กับคุณได้ว่าสั่นความเป็นคุณนะคะ ต่อค่ะ หาเงินกับเก่ง Devil นะคะ ราศีมังกรนะคะ แต่ดวงของคุณอะเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม แล้วก็มักจะดึงคนที่เจ้าชู้เข้ามาในชีวิตด้วยเช่นเดียวกัน ในเมื่อคุณเป็นคนที่เสน่ห์แรงนะ คุณเป็นคนที่เสน่ห์แรงก็จะดึงดูดคนที่เก่ง คนที่เจ้าชู้ คนที่ชอบความรักที่ไม่จริงจังเข้ามาในชีวิต ระวังนิดหนึ่งระวังนิดหนึ่งเพราะความเป็นคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แรงเนาะนะ ผู้ใดก็อยากได้นะคะ แต่มักระวังจะหลงเสน่ห์คนที่รักไม่จริง ชอบ one night stand ชอบรักฉาบฉวย ชอบรักที่มีแต่ความรู้สึกว่าเติมเต็มทางด้านอารมณ์ แต่ไม่คิดจะผูกพันได้หมดนะคะ มาต่อค่ะ โอ้ คุณเป็นอย่างไรอีก ว้าว Justice ราศีตุลคุณเป็นคนที่มีความชัดเจน ช่างเลือก เป็นคนที่เชื่อในความทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่ว มีวุฒิภาวะเป็นผู้นำข้าราชการทหารตำรวจ มีความเก่ง มีความฉลาด มีความ perfect ในรอบด้านทุกๆด้านเลย Oh my god Major Arcana พลังงานของคุณขึ้นมาทั้งหมดตอนเนี้ย7ใบละไพ่ขึ้นมาทั้งหมด 8 ใบ มี Major Arcana ขึ้นมาทั้งหมด 7 ใบไพ่ขึ้นมา 8 ใบนะคะ แต่ถ้าได้ Major Arcana ขึ้นมาอีกพลังงานของคุณนี่ต้องบอกหาที่ติบ่ได้เด้อค่ะเด้อ เซาเฮ็ด เซาเฮ็ด เซาจับ <laughs> เซาจับนะคะ มา ขออยากดูต่อเป็นยังไงอีก อยากรู้และอยากรู้นะคะ Major Arcana ขึ้นมาขนาดนี้นะคะ พลังงานคุณเป็นเช่นไรอีก Oh my God เห็นไหม ไพ่ขึ้น ลิงก์กันเป๊ะนะคะ คุณเป็นคนที่มักดึงดูด หรือสิเว้าอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณเป็นคนที่มีกรรมเนาะ เจอรักแต่ละคน เป็นรักซ้อนซะงั้น เขามีคู่อยู่แล้ว เขามีตัวจริงอยู่แล้ว อยู่ดีๆ คุณก็เลือก คุณก็ได้เป็นตัวสำรองซะงั้น คุณก็เลยเลือกอยู่สันโดษซะมากกว่า คุณมีวิบากกรรมเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ มักบ่สมหวังความฮัก พอจะรักจริงรักจังก็เจอแต่คนที่มีเจ้าของแล้ว คุณพร้อมตัดจบ คุณก็เจ็บเองนะคะ ประมาณนั้น คุณสิเป็นแบบนั้นนะคะ พลังงานของคุณเนี่ย โอ้โห คุณเหมาะที่จะอยู่สันโดษนะ คุณเหมาะที่จะอยู่โสดนะคะ ดีๆนะ อาจจะตรงคุณหรือว่าตรงก็ได้ ไพ่ขึ้นมา Minor ขึ้นมาใบเดียว Major Arcana ขึ้นมาทั้งหมด 9 ใบนะจ๊ะ ขอดูอีกหนึ่งใบนะคะ คุณจะทำเช่นไรต่อนะคะ ใบสุดท้ายพลังงานของคุณนะ อยากรู้นะคะ เรามาลุ้นไปด้วยกันนะ ใบสุดท้ายนะคะ พลังงานของคุณ โอ้โอ ไพ่ขึ้น แต่คุณจะเจอคนนั้นนะ คุณจะเจอ The One ของคุณ คุณจะเจอคนที่พร้อม เหมือนเป็น The Sun ให้กับคุณนะ แต่คุณต้องใจเย็นๆนะ ค่อยๆเลือก คุณจะเจอค่ะ พลังงานของคุณมีความพร้อมทุกด้าน แต่คุณอาจจะโชคร้ายไปเจอคนที่ไม่จริงจังจริงใจเข้ามาในชีวิต แค่ให้ระวังเรื่องเดียว ระวังแค่เรื่องเดียว เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีพลังงาน energy ดึงดูดเพศตรงข้ามที่ไม่โสด ที่ชอบ one night stand ชอบใช้ชีวิตแค่ฉาบฉวยเรื่องกามานเด้อค่ะเด้อนะ ระวังนิดนึง แต่คุณจะเจอ The One ของคุณ คุณจะเจอรักที่เหนือปาฏิหาริย์ส่งมาให้คุณค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่เจอนะ เจอค่ะ แต่คุณต้องตัดจบกับคนเก่าๆให้ได้ก่อน คุณต้อง move on จากแปดดาบ Oh my god Oh my god แม่หมออธิบายไพ่ขึ้นทั้งหมด 10 ใบ วันนี้เกิดอะไรขึ้น ไพ่ขึ้นพลังงานของคุณ 10 ใบ คุณมีความพร้อมทุกด้านเลย คุณไม่มีคำว่า คุณมีข้อเดียวที่คุณติดขัด เสน่ห์แฮงหลาย <laughs> แค่นั้นละเสน่ห์แฮงหลายนะคะ ไพ่ The Star ขึ้น The Star The Strength The Lover The Empress The Sun The Devil Justice The High Priestess แล้วก็ The Magician คุณมีความพร้อมทุกด้าน หาที่ติบ่ได้นะ แนวเดียวที่คุณมีที่ติก็คือบ่สมหวังเรื่องความรัก คุณ perfect หลายโพดนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นใบแรกอดีตอาจจะเป็นอดีตที่ผ่านมาก็ได้ แต่ต่อจากนี้ไปคุณบ่เสียใจแล้วล่ะ คุณรู้จักเลือกล่ะ คุณอันไหนไม่ใช่ก็ให้เชื่อ sense ตัวเองกันแล้วกันนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าคนไม่ใช่ทำยังไงก็บ่ใส่คือเก่านั่นล่ะนะจ๊ะ เลือกให้ดีแล้วกัน คุณจะเจอ the one ของคุณนะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาได้แบบ Magician ได้ขอขยับไพ่นิดนึงเนาะ มาดูกันนะคะว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย ที่จะดึงดูดความรักครั้งเนี้ยเป็นใครเป็นเช่นไร เพราะพลังงานคุณเป๊ะปังอลังการขนาดนั้นนะคะ คุณจะเจอ the one ของคุณนะ The Magician สำรับเนี่ย คนที่ใช่ คนที่จะขอคุณแต่งงาน คนที่จะเป็น soulmate ของคุณ คนที่จะมองตาแล้วรู้ใจ แต่เป็นคนรักเก่าคนรักใหม่หรือคนใหม่ก็บ่รู้ละแต่แม่หมอคิดว่าใหม่หรือเก่ามาเบิ่งกันนะไพ่ใบแรกขึ้นมา ว้าว Eight of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะคะไพ่บอกว่าคุณจะเจอรักที่คุณมองตาแล้วรู้ใจ เป็นรักแท้ เป็นรักที่เติมเต็มคุณได้ คุณรักเขา เขารักคุณ จะไม่เหมือนไพ่แปดดาบสำรับนี้นะคะแปดดาบใบแรกขึ้นมา คุณได้ไพ่ทั้งหมด 10 ใบเนี่ย Major Arcana ขึ้นมาทั้งหมด 9 ใบพลังงานหาที่ติบ่ได้ เงินบ่ต้องเว้าถึงโชคดี โคตรโชคดี ดวงดีเก่งรอบด้าน เป็นผู้นำเป็นผู้บริหารนักธุรกิจ คนมีตังค์คนรวยแน่นะคนแน่นอนนะ ส่วนความรักเรามาดูกันนะคะ คุณจะดึงดูดรักแบบไหนในเมื่อคุณ perfect ขนาดนี้นะคะ คุณเป็นคนเสน่ห์โคตรแรงนะระวังแค่เรื่องเดียวนะจ๊ะ มาดูต่อนะ คุณจะดึงดูดรักแบบไหน รักที่คุณรักเขาเขารักคุณ คุณจะดึงดูดแบบนั้นนะคะ ขอดูต่อนะจ๊ะ เป็นอย่างไรอีก ว้าว The Temperance นะคะ ไพ่บ่งบอกคุณจะเจอรักที่สามารถจูงมือกันไปจนถึงฝั่ง <laughs> โอ้ยพลังงาน ผู้ใดที่สมหวังแบบนี้ยกมือขึ้นผู้ใดอยากสมหวัง มันหาที่ติบ่ได้เลยค่ะ แบบมือนี้นะจ๊ะหาที่ติบ่ได้เลยนะคะไพ่ขึ้นมาเป๊ะปังอลังการนะจ๊ะคุณจะเจอรักที่จูงมือกันไปไปใส่มาใส่นำกันได้หมดนะคะ อยู่กันจนแก่เฒ่านะคะ อยู่กันจนอันชั่วฟ้าดินสลายประมาณนั้นนะจ๊ะ มาต่อค่ะสิเจนจังใดเองอยากรู้และอยากรู้ ว้าว Knight of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะคะ ความรักสองเรานะคะ คนนั้นต่อให้อยู่ไกลขนาดใดฟากฟ้าขนาดใด อยู่ห่างไกลกันขนาดใดกะสิดันด้นมาหาคุณให้ได้นะจ๊ะเขาน่าจะเป็นคนถิ่นแดนไกลคนต่างชาติก็ได้คนที่ไม่ได้อยู่ใกล้คุณนะ ไม่งั้นจะไม่ใช่ยวดยานพาหนะ ต้องเดินทางต้องเจอต้องพบปะ ต้องมีการเดินทาง ต้องใส่ยานพาหนะนะคะ ถึงจะได้เจอคุณ ว้าว นะ perfect ค่ะ มาต่อค่ะ อยากรู้นะคะ Four of Swords ว้าว เกิดอะไรขึ้นคะ น่าจะเป็นรักเก่าได้นะ เป็นคนใหม่ได้ค่ะ เป็นคนใหม่ที่โชคชะตาขีดมาให้เจอกันได้ ตอนนี้ถ้าหากคุณสองคนเขาเคยมาง้อคุณละ ความสัมพันธ์รักกันอย่างดี เขามาง้อคุณ แล้วคุณความสัมพันธ์เกิดการเปลี่ยนแปลง เขามาง้อแล้วคุณก็ยังไม่คืนดี คุณหันหลังให้ ตอนนี้ต่างคนต่างอยู่นะคะมาต่อดูต่อค่ะ Eight of Pentacles แต่จะมีการกลับมาง้ออีกครั้งหนึ่ง ถ้าหากตอนนี้คุณอยู่ในช่วงที่งอนกันเรื่องเหตุใดบรูบไดไพ่บ่ขึ้น แต่ตอนนี้ถ้าต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างนิ่งความสัมพันธ์ไม่ไปไหนมาไหน เขาจะกลับมาง้อคุณเพื่อขอโอกาส เขามั่นใจด้วยการกลับมาง้อครั้งนี้ต้องสำเร็จวาสันนะคะ เขาอาจจะง้อไปหนึ่งครั้งสองครั้งแล้วบ่ได้ผล <laughs> แต่การกลับมาง้อครั้งนี้ต้องได้ผลประมาณนั้นนะจ๊ะว้าวมาอยากเบิ่งต่อแล้วจะจบเช่นไรนะจ๊ะว้าวหวานหยอดย้อย หวานหยดย้อยบ่เป็นหวานหยอดย้อยหวานหยดย้อยประมาณนั้นนะเวารินพันกันนะจ๊ะ หวานหยดย้อยกันขนาดนั้นสิเป็นยังไงต่อเขาจะมาขอโอกาสใช่ไหมนะจ๊ะมา โชคชะตานำพาให้เรา ได้พบรักครั้งนี้ว่าสันนะว้าว โชคชะตานำพาให้คุณสองคนมาพบรักครั้งนี้อ่ะ ไพ่ขึ้นจะได้ไปต่อแน่นอนนะคู่กันแล้วก็คงบ่แค้วกันไปได้ว่าสันนะคะแม่หมออยากจะบอกเลยนะไพ่สำรับนี้บ่งบอกได้ชัดเจนคนเราถ้าเป็นคู่กันแล้วก็คงบ่แค้วกันดอกต่อให้มีอุปสรรคใดๆที่เกิดขึ้นนะคุณสองคนก็จะฝ่าฟันและจะไปต่อนำกันจนได้ละค่ะนะคะไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นสิ่งนั้นจะต้องเกิดการแก้ไขมาเบิ่งต่อค่ะอยากรู้ จะเป็นยังไงต่อ ว้าว Six of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันมังกรเขาอยากดูแลเขาอยาก support เขาอยากให้ของเลอค่ากับคุณนะเพราะรู้ว่าคุณเป็นคนใจบุญสุนทานคุณ support คนอื่นได้คุณก็ควรจะได้เจอคนที่ support ได้บ้างประมาณนั้นนะจ๊ะประมาณนั้นเขาก็อยากคิดจะ support คิดอยากจะมีคุณคิดอยากจะลงทุนให้กับคุณคิดอยากจะดูแลคุณบ้างประมาณนั้นนะจ๊ะว้าวบ่ธรรมดานะคะมาขอไปต่อค่ะ เป็นยังไงต่ออยากรู้และอยากรู้นะคะ Nine of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูถ้าหากคุณสองคนมีประเด็นกันเพราะว่าหากบ่มีเวลาให้กันหากบ่มี เวลาได้คุยหรืองอนกันอยู่การกลับมาครั้งนี้เขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณเขาจะ support คุณเขาจะดูแลเขาจะ take care เขาจะใส่ใจเขาจะไม่หมางเมินแล้วก็จะไม่ทิ้งทิ้งขว้างๆหรือว่าพฤติกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นเขาจะไม่ทำเหมือนเดิมประมาณนั้นนะจ๊ะว้าวบ่ธรรมดานะเนี่ย ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณจะได้รับสิทธินั้นนะคะ คุณจะได้รับสิทธิ์ที่เขาชัดเจนและจริงจัง ดูแลและ take care ประมาณนั้นนะจ๊ะ โอ้โอโอ้โอนะคะ มาขอดูหน่อยค่ะ ท้ายที่สุดจะจบลงอย่างไรขออีกแค่ใบเดียวแล้วก็หงายนะ ใต้สำรับขึ้นมา2ใบนะคะ ถ้าหากคุณสองคนอยู่ในช่วงงอนกันนะ ถ้าหากคุณอยู่ในช่วงงอนกันหนีกันบ่พ้นดอกค่ะ เป็นคู่กันแล้วก็คงบ่แคล้วกันดอก เห็นไหมไพ่ขึ้นมา The Hierophant ไพ่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคชะตานำพาให้คุณสองคนมาพอกัน ถ้าหากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียใจทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มีความรู้สึกเสียใจ เพราะว่าการกระทำของอีกฝ่ายหนึ่ง เขาจะไม่หยุดในการง้อเขาสิบ่หยุดในการง้อคุณน่ะ ให้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งส่วนคุณสิรับใดบ่ได้อันนั้นอีกแม่หมอเว้าตามไพ่นะคะ แต่ไพ่ขึ้นมาเขาจะตามง้อเห็นไหม เขาจะตามง้อเขาตามขอโอกาสคุณเป็นคู่กันน่ะ คู่กันแล้วก็คงบ่แคล้วกันน่ะ เป็นคู่ที่จะอยู่ด้วยกันแล้วมั่งคั่งร่ำรวยนะ เห็นไหมไพ่ขึ้น The Hierophant ไพ่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคชะตานำพาให้คุณสองคนมาคู่กัน แต่เป็นคู่รักที่ต้องผจญภัยต่างๆ ต้องได้ทนทุกข์ทรมานวิบากกรรมความฮักที่บ่เติมเต็มหรือว่าเข้าใจผิดกันนะคะนะ และจะทำให้คุณสองคนได้ไปต่อถ้าคุณผ่านบททดสอบวาสัน บททดสอบ คุณจะได้แต่งงานกันแน่นอนเห็นไหมแล้วก็ซอยกันสร้างอาณาจักร10เหรียญความมั่นคงมาเลยวุ้ย10เหรียญสำหรับนี้งามคักนะคะ แม่หมอชอบมากเลย10เหรียญสำหรับนี้นะ จัดเต็มไปเลยค่ะ perfect ค่ะ จบแบบ happy ending แต่ คุณต้องเยียวยา บาดแผล เยียวยาความเจ็บที่เขาเห็นให้คุณเสียใจ บางท่านอาจว่าไม่เอาแล้วนู่นนี่นั่น อันนี้ก็แล้วแต่แม่หมออ่านตามไพ่นะ ไม่ว่าเหตุผลใดที่เกิดขึ้น แต่โชคชะตานำพาให้คุณสองคนมาพอกัน เขาไม่ยอมหยุดกับการที่จะง้อคุณอีกแน่นอน ถ้าหากเขาเคยไปให้คุณเป็นตัวสำรองหรืออะไรใด ๆ การกลับมาครั้งนี้เขาจะชัดเจน การกลับมาครั้งนี้จะดูแลและ take care คุณได้ประมาณนั้น อาจจะขอคุณแต่งงานเลยก็ได้มาพร้อมความมั่นคง มาพร้อมความชัดเจนประมาณนั้นนะจ๊ะว้าว จบแบบ Happy Ending นะจ๊ะ แม่หมอขอแสดงความยินดีด้วยค่ะนะคะ แม่หมอกระใจฟูนำค่ะนะคะ คุณสองคนยังรักกันเหนียวแน่น คุณสองคนยังเป็นรักที่นะคะ เว้อดบ่ได้ค่ะ ขออีกจักใบแล้วกันสิได้แต่งงานกันบ่ค่ะไพ่ใบนั้นก็บอกว่าได้แต่งเนาะนะคะสิได้แต่งงานกันบ่ค่ะไพ่ใบไหนนะคะ สิได้แต่งงานกันไหม มาเบิ่งกัน ใบสุดท้าย ว้าวนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการคุณยังรักกันเหนียวแน่นกันอยู่ ยังมีใจผูกพัน ยังมีความผูกพัน ยังมีสิ่งดีๆให้แก่กันนะจ๊ะ คุณมีโอกาสได้ไปต่อสูงนะ แต่ถ้าบางท่านไม่ไปต่อเป็นเพราะอะไรมาดูกัน ให้อยู่ที่ถ้าใครไม่ไป ถ้าใครมองข้ามอดีตเก่าๆได้ที่มีประเด็นกัน คุณยังจะได้ไปต่อแบบหวานซื่นนะคะ แต่ถ้าใครที่จบนะคะ อยากรู้จบเพราะสาเหตุอะไร เอาอยากรู้ อ่ะไพ่ใบนี้ จบเพราะสาเหตุอะไร ใต้สำรับ The Tower คือการจบเพราะอะไร อย่าดูหน่อยนะ จริงๆ น่าจะเข้าใจอะไรกันผิดนี่แหละค่ะ ทะเลาะกันด้วยเหตุผล อารมณ์ชั่ววูบหรือเหตุผล อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเจ้าชู้ อาจจะมีคนอื่น อาจจะดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้นะ The Tower คือการจบโดยไม่ได้ตั้งตัวด้วยนะคะ อยู่ดีก็หายไลน์ไม่ตอบก็ได้นะคะ อยู่ดีๆก็ไปศึกษาดูใจ เดี๋ยวมาม่าโผล่ๆก็ได้นะคะ ประมาณนั้นก็ได้นะ แต่เขาก็ยังเห็นคุณเป็นคนที่สำคัญที่สุดนะคะ เขาก็ยังเห็นว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุด หรือไปลองมาแล้ว ไปคบมาแล้วกะบ่คือคบคุณก็ได้นะ คุณรักเขา คุณให้เขาด้วยรักแท้ แต่เขาอาจจะแบบตอนนั้นยังไม่รักคุณเท่ากับที่คุณรักเขาก็ได้ ได้หมดนะคะ บอกเลยค่ะ ถ้าคุณจะไปต่อ แต่บางท่านไม่ไปต่อนะ จบสนิทนะคะ บางท่านจบ แต่คุณเป็นคู่กันเห็นไหม ใต้สำรับก็เป็นคู่กัน บางท่านไม่ไปต่อเพราะว่ารักซ้อนรักสามเศร้านะ บางท่านจบเพราะรักซ้อนรักสามเศร้า แต่บางท่านมองข้ามได้ คือลืมอดีตเก่าๆนั่นได้นะคะ แล้วก็ไปกันต่อ รักกันแบบยืดยาว คือถ้าเขาลืมได้อีหลี เขาถิ่มได้อีหลี แล้วจะไม่ทำอีก อันนั้นก็พอให้อภัยนะ แต่บางท่านนะคะ ก็คือบ่ได้ลืมกัน บ่ได้เป็นคนใหม่จริงจังอะนะ เห็นบ่ ตรงกันเป๊ะนะคะ คุณเป็นคู่กันก็คงบ่แคล้วกันแต่นะคะ ถ้าเขาเปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้จริงๆ ก็ควรจะให้อภัยนะ แต่มันยากกับการให้อภัยนะ ให้อภัยอีหยังก็ให้อภัยได้ค่ะ แต่ให้อภัยเรื่องรักซ้อน รักสามเศร้า บ่มีผู้ใดให้อภัยแน่นอน ใครไปต่อก็จบแบบ Happy Ending ถ้าลืมอดีตได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ไปต่อเป็นเพราะรักซ้อนจบสนิท convert ทางไผทางมันนะคะ คือแต่จริงๆแล้วคุณเป็นคู่กัน เป็นคู่ที่สวรรค์สรรสร้าง นำพาไม่พอกันกะเบิ่งเด้อ ตำแหน่ง The Empress The Emperor เห็นปะ The Empress ดูแลเขา The Emperor ดูแลเห็นไหม คือเป็นคู่กันอะเป็นคู่แบบธาตุเดียวกันด้วย เป็นคู่ที่สมน้ำสมเนื้อ เป็นคู่ที่แบบหาที่ติบ่ได้อะ Queen กับ King อะเป็นคู่กันนะจ๊ะ จบแบบ Happy Ending ผู้ใดไปต่อก็ได้มีความสุขแบบนี้เลยนะจ๊ะ คุณเป็นรักแท้ซึ่งกันและกัน แต่ผู้ใดจบนะคะบ่ผ่านข้อทดสอบกับ convert ค่ะ แต่ อย่าอินหลายเด้อค่ะเด้อ เอาเป็นอันว่า สิเป็นจั่งใดกันกะอย่า สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าลืมรักเจ้าของนะคะ เงินมานะ ชีวิตดี ตุ๋ยนะคะ แต่ถ้าสมมติมีรัก บ่มีเงินกะตุ๋ย แต่ถ้ามีเงินมีความสุข happy ending แน่นอนนะคะ ไม่มีรักก็บ่เป็นหยัง ประมาณนั้นนะคะ เอาเป็นว่าจบแบบ happy ending นะคะ ผู้ใดมาพ้อคลิปนี้ อย่าอินหลายเด้อ แม่หมออินผู้เดียวก็พอแรงแล้วนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ผู้ใดสนใจติดต่อแม่หมอก็ขอติดต่อมาค่ะ กดเข้าไปคำว่าเพิ่มเติมนะจ๊ะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้เงินทองไหลมาเทมา รวยแล้วรวยอีก บุญล้นทับนะคะ และที่ขาดบ่ได้ขอให้รักดีๆหลายๆทุกคนเลยค่ะ โชคดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบายจ้า